สวัสดีค่ะ Supanaree สตอรี่นะคะ วันนี้แม่จะมาสอนการเป็นแม่บ้านแม่เรือน ลูกบ้านอื่นเขาเนี่ยโหแม่บ้านแม่เรือนดูบ้านแม่เนี่ยเดี๋ยวดูบ้านแม่ ตื่นตื่น ตื่น ตื่นเร็วเร็ว
อะไร
ตื่นโอ้โหดูมันไปวันนี้แม่จะมาสอนการเป็นแม่บ้านแม่เรือนลูก
โอ้ปกติกินแต่นอนอย่างเดียว
มาเดี๋ยวแม่จะสอนไปทำสอนทำไข่เจียว
ไข่เจียว
ใช่
โอ้โหไข่เจียวใครก็ทำได้
กำลังหิวพอดี
วิธีการเตรียมทำไข่เจียวง่ายๆเลยนะเด็กๆขั้นแรกเนี่ยต้องมีไข่ก่อนแม่ใช้อยู่ที่2ใบ ตอกไข่ใส่ลงไปเป้ง
เอาเปลือกไว้ปะ เอาเปลือกไว้ เขาเรียกว่า texture ต่อไปคือคน โอ้โหวิธีการคนของเขาลีลาไม่ธรรมดานะคะ
ใช่
เขาเรียกว่าต้องเต้นส่งต่อนะขอเปลี่ยนมือขอเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ
เฮ้ยโอ้โหไอ้ เฮ้ยเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ เฮ้ยงงหมางง
หมางง แล้วเราต้องตีแค่ไหนอะ
นี่ไงแล้วเราก็เตรียมกระทะ
ใช่
แล้วก็ใส่นี่ไม่เห็นจะยากเลยจริงๆแล้วไข่เจียวใครๆก็ทำเป็นถ้าไข่เจียวใครทำไม่เป็นนะก็คือ ปรุงเครื่องแค่เราก็ใส่อะไรไปนิดหน่อยพอ
ใช่
เปิดไฟ
ไฟเยอะ
ก็ใส่น้ำมันลงไป
คือง่ายมากการทำไข่เจียว
นี่เดี๋ยวดูเด็กๆเห็นแม่จะสอนนี่กระทะนี่เป็นเทฟลอนอยู่แล้วเราใส่
อะไรร่อนนะ
เทฟลอน
เราต้องร้อนตามปะ
ไม่ต้อง
คือมันต้องรอให้อุณหภูมิพอดีก่อนนะแล้วก็
สู้เอ้ยสูงไป
นี่เห็นปะ
นี่โหนี่เบสิก
คือฉันบอกแล้วว่าฉันจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่แบบใครๆก็ต้องใฝ่หา
ทำอย่างเดียวนะคะ
เดี๋ยวฉันจะปึ๊ดเดี๋ยวรอแป๊บ
ปื๊ดติดกำแพง
หนึ่งสองจุ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ดูหน้าตาหน่อยโอ้โห
เฮ้ยออกมาสวย
โอ้
ดี
ย
แล้วก็เปิดไฟ
นี่ มาเตอร์เชฟ
ไม่ใช่มาสเตอร์เชฟ
ไม่เป็นไร
ก็บอกเดียว
ต่อไปทำอะไรแม่
ต่อไปก็
ช่วยกันเช็ด
แล้วเสื้อนี่เละเทะเลยนะ
ไข่เจียวผ่านแล้วนะคะ
แต่เสื้อนี่ไปผ่านไปซักให้เรียบร้อย
ต่อไปซักผ้าค่ะ
ไป
การเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีเนี่ยมันต้องซักผ้าให้เป็นด้วยนี่มา
ไหนอ่ะ
นี่มีกระมังมีผ้า
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันยุคไหนแล้วอันนี้ไม่จำเป็นแล้วเดี๋ยวนี้เขาใช้ Pao Gel Caps กันสะดวกสบายไม่ต้องแบบเสียเล็บด้วย
อะไรนะแคบ
Pao Gel Caps
มันคืออะไร
เดี๋ยวพาแม่ไปดูกันดีกว่าว่า Pao Gel Caps เนี่ยคืออะไรไป นี่ไงแม่ Pao Gel Caps ที่บอก
โหก้อนแค่นี้นะลูกจะทำอะไรได้อะ
นี่เห็นก้อนเขาเนี่ยเขามีพลังเข้มข้นถึง4 เท่า 4 เท่า
4 เท่า
และนี่ถ้าสมมุติว่าหมดใช่ไหมเราสามารถเอาอันินี้เป็น
เต ม
refill ได้ด้วยเติมได้ส
ว้า
บายๆเลย
เฮ้ยมือเริ่มคันแล้วไปขยี้ผ้ากันดีกว่าลูกไป
ไป เราไปขยี้ผ้ากันเถอะพอไหมแม่อยากขยำจะขาดใจ
Pao Gel Caps นี่มันใช้ยังไง
โหนี่เลยนี่นะคะหน้าตาเป็นจังซี่
โอ้โห ดูสิ
นี่เห็นเล็กๆนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะความเข้มข้นถึง4 เท่า
อุ้ย 4 เท่าเลยเหรอ
สีสวยมากเลยอ่ะ
หอม
หอม
อุ้ยหอมมาถึงตรงนี้เลย
สีสวยใสละลายน้ำง่ายซึมเร็วปังเนาะปังมากและแบบใช้ง่ายสุด
วิธีการใช้ยังไงคะคุณ
นี่เลยใส่ Pao Gel Caps ลงไปนี่ ปุ้งแล้วเราก็ใส่นะเสื้อผ้ากองมโหฬารลงไปนะคะนี่อ่ะ
ใส่ประมาณกี่ชิ้นคะ
15-20 ชิ้นค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็ปิดฝาได้เลยนะคะแล้วก็กด
ปิด อ่าฮะแล้วก็กดสตาร์ทติด ลืมเสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กจึงแล้วก็
กดอ่าฮะ
ปุ้งแค่นี้
อุ้ยง่ายมากเลย
แล้วไอ้ที่มันเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยมันจะละลายเหรอลูก
ละลายสีหน้ากล่องเขาเขียนไว้นี่ฟิล์มบรรจุย่อยสลายได้ไม่ใช่ขยะพลาสติกนะคะ
อุ้ยรักโลกด้วยอ่ะ
รักโลก
ดีอ่ะ
หอมแถมรักโลกแม่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปเลอะมือตักตวงอะไรแล้ว
หอม
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าซักเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
จะหอมไหม
อุ้ยหอมติดมือเลย รอค่ะ
2,000 years later.
เดี๋ยวเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงนะคะซักผ้าเสร็จแล้วเตรน
อ๋อ ขออันนึงนะ
หอมไม่ลาคุณแม่
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
เป็นไง
ไม่น่าเชื่อเลยว่าก้อนเล็กๆแค่เนี้ยมันจบอยู่ที่ก้อนเดียวเนี่ยนะ
บอกแล้วว่า Pao Gel Caps เนี่ยสบายจริงๆนะจ๊ะจบภายในแคปเดียวหอม
เฮ้ยแต่หอมจริงนะ
หอมมากเลย
หอมมาก
ถ้าใครเนี่ยอยากจะมีเสื้อผ้าหอมเหมือนบ้านเราเนี่ยก็ไปหาซื้อกันได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปตามโลโก้นี้เลยนะคะ อ่ะเราหอมมาเสร็จแล้วต่อไปคืออะไรรู้ไหมเช็ดแก๊สค่ะเมื่อกี้
ผ้าเช็ดนะ
ค่ะเมื่อกี้ที่ทำไข่เจียวแม่บ้านไปตอนแรก แม่ทำความสะอาดแก๊สต้องทำยังไงบ้าง
เช็ดนะน้ำยาเช็ดเช็ดเช็ดนะเอาให้หลายๆรอบนะมดมันจะมาเข้าใจไหมมดมันจะมา
บ๊ายบาย
ซาร่
บ๊ายบายค่ะ
าจัดการ
เริ่ม
เดี๋ยวล้างจานให้แล้วก็คุณเฟิร์นนะคะทำแก๊สให้เรียบร้อยค่ะ
เลยนะ
มันเริ่มเกี่ยงกันแล้วเห็นไหมเนี่ย
โชคดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวขอไปเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีก่อนนะคะขอไปซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านแล้วก็พับกับข้าวพับกับข้าว <laughs> ทำกับข้าวอ่ะไปแล้วอย่าลืมติดตาม Supanaree กันด้วยนะคะบ๊ายบาย อ้าวทำอะไรอ่ะล้างจานค่ะ
เดี๋ยวชิมก่อนทำก่อน
บ๊ายบาย